คนกลายไปมองว่าแบบอุ้ยเปิดตัวชัดเจนกันมากขึ้นอย่างนี้
จริง ๆ ก็พวกผมอะก็ชิวๆเลยนะครับพี่ไม่ได้ว่าคือจีบผมจีบเขาผมก็ไม่ได้ปิดไม่ได้อะไรเดินห้างกินข้าว ปกติไม่ต้องแยกกันเดิน ไม่ต้องใส่หมวกอะไรเงี้ย
เออ
เอออยากทำอะไรก็ทำเลยอะเต็มที่เลยอะ
เออ อย่างทุกวันเนี้ยพอมันทำงานด้วยกันมันเจอกันบ่อยขึ้นมันช่วยให้ความสัมพันธ์เรามันดีขึ้นกว่าเดิมสนิทกันมากกว่าเดิมไหม
ก็น่าจะสนิทกันมากกว่าเดิมนะครับพี่เพราะว่าแบบเจอกันบ่อยอะไรเงี้ยเมื่อก่อนก็ยังแบบเก่งๆเขามั่งหลังๆก็ไม่ค่อยเก่งเขาแล้วเพราะเจอกันบ่อยเกินอะ
อืม เออเออ เออ เออ
เจอกันทั้งหกฉากเจอกันทั้งละครเจอกันทั้ง YouTube อะไรเงี้ยครับใช่ครับ
เออ พอสนิทกันแบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะมันเหมือนดีกว่าที่คิดไหม
เขาตอนนี้ก็คือน้องเขาก็น่ารักอยู่แล้วครับพี่เขาก็เป็นเด็กน่ารักอยู่แล้วครับเออ
อืม เออ ไม่กลัวแบบว่าก้อยเขาแบบเราไม่รีบแล้วไม่กลัวแบบคนอื่นแย่งไป
ไม่รีบเลยพี่ผมก็คิดตลอดว่าถ้าเกิดใช่ก็ใช่ ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่
อืม อืม
เขาก็ไม่ได้ปิดโอกาสเรา เราก็ไม่ได้ปิดโอกาสเขาแต่เราก็แค่เกรงใจเยอะขึ้น
เออ อ่า
ก็คือเกรงใจเยอะขึ้นก็คือ คือเวลาผมไปเล่นถ้าเกิดผมเล่นเยอะเหมือนสมัยก่อนน่ะตัวนี้แฟนคลับใน
อ่า
YouTube เนี่ยแฟนคลับช่องผมเนี่ยก็จะเป็นแฟนคลับก้อยกันแล้ว
อ่า
ก็คือจะไม่ยอมแล้วถ้าผมจะไปเล่นแบบ
เออ
ไปโดนตัวคนนู้นคนนี้เยอะอะไรเงี้ยก็จะไม่ยอม
เออ เออ
ใช่ครับเราเราก็เลยโอเคเราก็เล่นน้อยลงดีกว่า เพราะว่าแฟนคลับเขาก็เกรงใจน้องก้อยด้วย
เออ
เออ
เออแสดงว่าตัวเราเองก็เกรงใจน้องมากเวลาเราเราไปถ่ายกับผู้หญิงคนอื่นไปถ่ายกับรายการคนอื่น
เราก็เกรงใจพี่ เราก็เกรงใจคือหลังๆเราก็เริ่มอายุเยอะด้วย
เออ
เราก็ อายุเยอะขึ้นด้วยแล้วเราก็สวัสดีครับพี่
เออ
แล้วเราก็เกรงใจเกรงใจไม่ใช่ว่าเกรงใจก้อยด้วย เกรงใจแขกด้วย
เออ
บางบางคนแขกเขามีแฟนไง
อ๋อ
เราก็เกรงใจแฟนเขาด้วยก็เลยไม่ได้เล่นเยอะเหมือนสมัยก่อนแล้วครับ
เออ อืมอืม อืมจริงจังแค่ไหนดูเหมือนจริงจังมากความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
จริงๆผมจริงจังตลอดพี่
เหรอ
เออ
คนเป็นมองภาพลักษณ์เราไม่ดีเอง
เออ ผมทำงานเพื่อแม่ผมครับ
เออเป็นการแสดง
ใช่ครับ ผมเล่นทะลึ่งเพื่อแม่ผมครับ
เออเป็นการแสดงเท่านั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ